สวัสดีครับช่องศักรินทร์ บักขามเปียกนะครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีภารกิจนะครับ จะไปยังก่อน ใช่ ไปยังก่อน
นี่เป็นรักบัวครับ
ตัดผมโอ้ตัดผม นั่งดีๆโอ้ย สวัสดีครับวันนี้พี่สาธิตนะจะไปเปลี่ยนทรงผมใหม่นะครับเพื่อจะไปทำการ เซิงผู้สาวนะโอ้ ครับไอเราผมยาวนะครับสิไปตัดผมทำความรอเพิ่นว่าวันนี้เพิ่นว่างนะ เมื่อวานนี้ทั่วลงหลายนะครับติดภารกิจ FC นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ ลง แลนด์มาร์คพี่จอนนี่นะครับวันนี้ว่างเลยพาเพิ่นมาตัดผมนะครับไปพวกเราเดินทางครับเดี๋ยวไปไทยร้านตัดผมเช้า ครับ หลังจากที่ตัดผมแล้วนะครับ ตอนตัดก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าตัดพร้อมกันช่างมีสองคนนะครับเอาเลยบ่ได้ถ่ายนะฮะ ตัดผมนะไปไหน ส่งหยังก่อนเพิ่นมา ฮะ ส่งหยังก่อน
มันนี้
ส่งเพื่อนหายตายแล้ว ครับผมหลังจากที่ตัดผมเสร็จแล้วครับเราก็จะไปทำการ เสริมกองทัพนะครับ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเพื่อนบอกว่าร้านนี้ร้านแม่เฒ่าเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปกินครับ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเลีย ก๋วยเตี๋ยวอย่าง
เดี๋ยว ซ่า
โอ้ก๋วยเตี๋ยวซ่า
ซ่าแซ่บนัว
เซซ่าแซ่บนัวนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับซ่าแซ่บนัวเป็นยังไงนะครับเพื่อนบอกว่าร้านนี้ร้านประจำไม่ได้แบบแซ่บแห้งร้านแม่เฒ่าเพื่อนว่า โอเคครับ
แข็งใช่ปะไม่กล้ากินวะ
เสร็จแล้วครับกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนั่งสูบยาเรียบร้อยครับพอดีมาเจอพี่ลินพอดีครับ พี่ลินกับแก้มหอมมากินก๋วยเตี๋ยวพอดีนะครับเรากินเสร็จก่อนว่าหันวันสีไทยครับสีอาทิตย์ข้ากินก็ได้บริทายนะครับ
เร็วมาได้ก๋วยเตี๋ยว
บอ ถ้าอย่าง บ่
ข้ายังไม่ได้ หิวอะไร
หิวลายเดี๋ยว
ครับผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ร่วงอหย่างครับเพราะ จักสีไทยอีหยังไห้มึง
ยูทูบปะเนี่ย
เนี่ยครับ
เอาสัมภาษณ์ดูสัมภาษณ์ดู ผู้เด็กข้าวว่าดังค่ะแค่
ครับ
กินบักม่วงกับหมานั่นข้าวหอมเห็นเสียงนั้น กินบักม่วงกับหมาน่ะพี่น้องอย่าลืมเผยเบิ้งเด้อลงคลิปนี้นะคะ แล้วตัดต่อด้วยอันนี้ ออกช่องอมรินทร์ได้ไหม นี่
มากินม่วง
ไม่ได้ดูไหมลูก
ดูยัง
ออกช่องอมรินทร์นะสักเป็นคนดังนะลูกรู้หรือเปล่า หมาค่ะ
เอา
หมาที่เอาไปจากบ้านแก้มหอมนี่แหละลูก
ก็บักฝรั่งแบบสองตัวไงฝาแฝดนะ
ฝรั่งน้อยนั่นไงสองตัวที่มันดื้อๆน่ะดื้อ มันขึ้นนั่งตักให้เนาะ
ครับ
มันมาหม่นหม่นว่าเพราะมันขึ้นมาต้องนั่งตักให้ได้อะ
ลองเข้าซื้อมา 3,000 กว่าบาทมันก็กัดขาดเปิดจะได้สร้างไหม ครับผม
โอ้ยค่ะกันเนาะอย่าลืมเผยเบอร์นะคะศักรินก็เอาใส่ด้วยนะคะนี่
ครับผมเดี๋ยวจะเอาใส่ลงไป
ซื้ออย่างก็หมาเจ้านั้น
บักฝรั่งเออแต่บักแฝดครับ
โอ
เขาเรียก้บักแฝด
มันกินได้อย่างแน่มันกินอย่างแน่หมาเจ้า
กินทุกอย่างคนกินอย่างกินเบิดกินฮอดป่นกินฮอดแจ่วบองกิน
กินป้น
ป่นก็กินแจ่วก็กินคนกินหยังผักกาดไอ้พวกกะหล่ำผักดองอะนะ ผักส้มผักเสี้ยนว่าหยังคนกินก็กินเบิดนะ
ก็ได้เป็นตะซังใช่ไหม
เออ
แต่ว่าเราทำคอร์ดเองเด้ศักรินเนี่ยทำคอร์ดเองเลยค่ะเด้อ ทำคอร์ดเองเอาไปเลี้ยงเอง โอ
ทุกอย่างตื่นมาตีสี่มาพร้อมหยังห้องแงงๆวะมามันไอ้ออกพร้อมกันนะมันออกสองคอก
้ เดี๋ยวเด้อ
สองตัว
ออกข้าวมือใดก็ออกข้าวช่องอมรินทร์นั่น
ออกวันที่4 6 โมงถึง9 โมงนะครับ 6 โมงเช้า
เพิ่นว่าจังไหนเพิ่นว่าจังไหน
เขาบอกเพิ่นบอกว่าอากาศร้อนๆแบบว่า เวลากินอะไร แบบเปรี้ยวๆ
ตาเด้อ
อย่างประมาณนี้นะครับผมก็จำไม่ได้ผมหลง
อ่า
ผมก็คิด ผมอาบน้ำผมจะมาบ้านพี่ลินเนาะครับจะขับรถมาบ้านพี่ลินก็เลยไปเปิดโทรทัศน์ท่านพอดี
อ่า
ไปพ่อ มันคือเสียงเจ้าของแท้ในโทรทัศน์ยางไปเมืองอีหลี อันอมรินทร์นะครับ TikTok เพิ่นเอาไปลงไอเอา TikTok ผมไปลงในของอมรินทร์
อ๋อ
พอดีเลยนะ
ดังเพิ่นส่งใหม่พี่เบิ่งยังเศร้าออกเขาอมรินทร์ว่าซั่นวะ
<laughs> ไปไกลครับ
ว่าค่ะขนาดดังแล้วดังแล้วพระเอกของเขา
อย่าลืมเข้าไปเมืองนะครับผมเคยเอาลงใน
ตุก
TikTok ให้เมืองแล้ว
เขาก็ตัดคลิปนี้เด้อค่ะเด้อให้เบิ่งท้ายคลิปบ่ซั่นก็ให้เบิ่งถึงหน้าถึงท้ายนะคะ
ครับผม
ว่ามาแล้วลิ้นก็แนะนำว่ารอบหน้าก็ทำคอนเทนต์
เออ
นี่ไงนี่ไงใช่ใช่ค่ะลูกนี่ออกข้าวเนี่ย
เออ
น้องหมาเปรี้ยวปากขอกินมะม่วงด้วยดู44,000
<laughs> ครับ
นี่ เบิ่งมาเบิ่ง
เนี่ย
เอาขึ้นมือบัดเนี่ย
มืด
ขอกินมะม่วงด้วยตัวหนึ่งฮะ
อ้า <laughs> เดี๋ยวจะเอาลงให้เมืองครับพี่น้องโอ้ยมันคือมืดเลยเนาะ
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวสับไปลงให้เพื่อนเบิ่งเด้อค่ะเด้อแล้วก็พยายามทำคอนเทนต์แล้วก็ตั้งชื่อให้มันน้ำเอิ้นแต่บักฝรั่งน้อย
ครับผมครับ ในคอมเมนต์บอกว่าให้น้องหมาเฮ็ดถ่ายรูปกับน้องหมา ไอ้ลงคลิปกับน้องหมาแล้วดูในเด้อเพิ่นว่า
เออเจ้าก็เฮ็ดเรื่อยๆบัดนี้ที่มีคนติดตาม
แต่ที่นี่แต่ว่าน้องหมาอยู่เดียดแต่ผมอยู่บ้านพี่เล่นนะ
เอาอันมาเอาอันมารอบหน้าอันมาพอ
เดี๋ยวจะเอามานะครับตัวโตแล้วใหญ่แห้งนะ หมูจะคว่ำ
มันดื้อหลาย
รองเท้านี่ว่างต่ำบ่ได้คันว่างต่ำนี่ขาด บ่เลือกของไผว่าแต่เห็นว่างอยู่ขาดเบิด
มันดื้อมาแต่เกิดดื้อก่อนที่จะไปอยู่พุ่นอีก อ่ะสาธิตเจ้าตอนนั้นน่ะได้เห็นอยู่บ่เจ้าได้เห็นอยู่บ่มาสักกะลินน่ะนะ ขี่ดื้อกินหมดทุกอย่าง เดี๋ยวให้สาธิตไม่ใช่ให้ศักรินลงคลิปบ่อยๆแล้วกัน
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงให้มึงนะครับ
กินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ